สวัสดีครับ ก็เดี๋ยวจะเฉลยข้อนี้ให้น้องๆนะครับ เมื่อกี้มีน้องถามมาใน inbox นะครับว่าข้อนี้มีวิธีการคิดยังไงนะครับ ข้อนี้เป็นโจทย์ของแรงงานนะครับ โจทย์ของแรงงานมันก็จะมีอยู่ว่านะครับ ถ้าโจทย์ลักษณะนี้จะใช้ คน หนึ่งนะครับคูณด้วยเวลา 1ส่วนด้วยงาน 1เท่ากับคน2คูณด้วยเวลา2ส่วนด้วยงาน2นะครับ คน1คืออะไรคน1ก็คือ ตรงนี้นะครับ60คนตรงนี้นะครับ คือประโยคนี้จะเป็น สำหรับ คน1เวลา1งานที่1นะครับ ประโยคข้างล่างนี่เป็น คน2เวลา2งานที่2นะครับเขาหาคนที่2นะครับ ใส่ไปแทนค่าคนที่1เท่ากับ60นะครับเวลาใช้เวลา12เดือนนะครับ งาน ทำงาน4หลังนะครับ คนที่2เราต้องการหานะครับใส่ว่าคน2นะครับ เวลาใช้เวลา18เดือนนะครับคูณ18งานทำงานกี่หลัง10หลังนะครับ ทีนี้ก็ แทน คูณไขว้นะครับคูณไขว้นะครับ คน2เท่ากับ60คูณ12คูณ10ส่วนด้วย4คูณ18เนาะ โอเค4 1 4 4ได้15นะครับ5 3 3โทษทีเอา3ตัด3ตัดได้5นะครับ3ตัดได้3 6 18นะครับ6 1 6 6 2 12เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบ100คน นะครับ100คน100คนนะครับ โอเคนะครับน่าจะเข้าใจแล้วนะครับ